ในอดีตนะคะบาร์บี้เนี่ยก็เป็นเพียงของเล่นแทนความสวยงาม ในช่วงเวลาต่อมาเนี่ยบาร์บี้ก็คือจินตนาการเท่าที่เด็กผู้หญิงเนี่ยอยากจะคิดอยากจะเป็น แล้วก็กลายเป็นของเล่นเฉยๆชิ้นหนึ่งในการเล่นกับบทบาทสมมุติ จนปีนี้นะคะ 2023 เนี่ยกับหนังเรื่องนี้บาร์บี้เนี่ยก็คือตัวแทนของผู้หญิงที่มีเลือดมีเนื้อ แล้วก็มีความเป็นมนุษย์ กลายเป็นคนแรกที่ตะโกนออกมาว่าฉันเนี่ยแหละ ฉันเนี่ยคือผู้หญิง รีวิวและบทวิเคราะห์ฉบับนี้นะคะ เป็นความคิดเห็นและความรู้สึกของเกาลัดที่นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ในอีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ชี้นำชักจูงแต่อย่างใด เพราะว่าทุกความคิดเห็น ทุกความรู้สึกของเราเนี่ยก็ย่อมแตกต่างกันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง เพราะเราไม่ได้บอกนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของสากลโลกแต่อย่างใดค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะเกาลัดจะมาพูดถึงบทวิเคราะห์บาร์บี้ค่ะ ก็ใช้ชื่อหัวข้อนะคะว่าเพราะสีชมพูมีหลายเฉด บทวิเคราะห์บาร์บี้ อย่างที่เกาลัดนะคะได้บอกไปในคลิปนะคะว่าเกาลัดเนี่ยยกให้บาร์บี้เนี่ยเป็นภาพยนตร์ยอดเยี่ยมประจำปี 2023 นะคะ ในมุมมองของเกาลัดนะคะ เพราะมันคือความกล้าหาญที่จะเล่นกับประเด็นต่างๆ อย่างแนบเนียน มันคือความท้าทายนะคะ ที่เล่าถึงผู้หญิงและผู้ชายในมุมลึกและก็ตื้น แบบมีมิติ เพราะว่ามันคือปรัชญาที่มาพร้อมกับอมยิ้ม และมันเนี่ยก็คือความเป็นผู้หญิงในมุมที่ดีที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าสีชมพูเนี่ยมันมีหลายเฉด ผู้หญิงเนี่ยก็เช่นกัน
But the dolls were always and forever baby dolls. Until
เริ่มจากบริบททางสังคมค่ะ จากบทเปิดเรื่องนะคะที่เล่าถึงความเป็นมาของเด็กผู้หญิงกับตุ๊กตา ตรงนี้นะคะมันคือการพูดถึงสิทธิสตรีที่ไม่เท่าเทียมนะคะ การออกแบบของเล่นสำหรับผู้หญิงในยุคเริ่มต้นเนี่ยมันมีเพียงแค่ตุ๊กตาเด็กทารก ซึ่งมันเท่ากับว่าสื่อว่าให้ผู้หญิงเนี่ยเล่นในบทบาทของการเป็นแม่เท่านั้นนะคะ จนกระทั่งมันมีบาร์บี้เกิดขึ้นมานั่นเอง บาร์บี้นะคะก็ได้กลายเป็นตัวแทนของเด็กผู้หญิง ที่พวกเธอเนี่ยจะจำลองบทบาทตัวเอง ไปในบาร์บี้ตัวโปรด แล้วก็มีการพัฒนาต่อมานะคะ ด้วยมีบาร์บี้เนี่ยหลากหลายอาชีพ บาร์บี้นักฟิสิกส์ บาร์บี้ประธานาธิบดี แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีหลายเชื้อชาติ หลายผิวสี ส่วนนี้เนี่ยก็คือความหลากหลายและความเท่าเทียม ที่เกิดขึ้นได้ในผู้หญิงนะคะ ในหนังเนี่ยยังแทรกเรื่องที่ว่าบาร์บี้รุ่นคลอดลูกเนี่ยไม่เป็นที่นิยมแล้วก็เลิกขาย มันก็คือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่า หลังจากเด็กผู้หญิงเนี่ยได้เจอกับบาร์บี้ ก็ได้ฝันถึงประสบการณ์ที่แบบว่ามากกว่าความเป็นแม่ เธอก็ต้องการเดินในรูปแบบที่ต่างออกไปมากกว่าบริบทเก่าๆในสังคมที่กำหนดไว้นั่นเอง ถ้ามีผู้หญิงก็ต้องมีผู้ชาย เคน
I just don't know who I am without you.
You're Ken.
But it's Barbie and Ken.
เคนนะคะเป็นเพียงไม้ประดับในโลก Barbie World ค่ะ ที่อยู่ใต้ระบอบมาตาธิปไตยนะคะ คือโลกที่ผู้หญิงเนี่ยเป็นใหญ่ โลกที่วาดไว้ให้เด็กผู้หญิงเนี่ยเข้ามาเติมเต็มจินตนาการได้ ซึ่งเคนใน Barbie World เนี่ยเป็นเพียงภาพสะท้อนของการดำรงอยู่แบบไร้ความคิด ไร้เหตุผล จนกระทั่งเคนเนี่ยเขาได้ไปเจอโลกจริง แล้วเขาก็พบว่าโลกจริงๆเนี่ยเป็นมุมกลับในโลกที่เขาเคยอยู่นั่นเอง ในโลกจริงเนี่ยมันคือปิตาธิปไตยค่ะ เคนเนี่ยเขาเรียนรู้นะคะ แล้วก็นำกลับมาใช้ แล้วเขาก็เปลี่ยน Barbie World เนี่ยให้กลายเป็นเคนดอม ส่วนนี้เนี่ยมันก็คือการล้อเลียนกับคำว่าคอนดอมนั่นแหละ
Under my eyes.
This is the best day ever.
It is the best day ever. So is yesterday, and so is tomorrow, and every day from now until forever.
บริบทของตัวบุคคล บาร์บี้นะคะ ถึงจะเป็นตุ๊กตานะ แต่ก็เป็นการนำเสนอความเป็นตัวแทนของความเป็นมนุษย์ ในอัตถิภาวนิยมอะค่ะ เรื่องปมปัญหา การแตกสลายของตัวตน การที่เธอเดินเต็มเท้าไม่เขย่ง จะมีเซลลูไลท์ หรือแม้กระทั่งเริ่มคิดถึงความตาย มันคือวิกฤตของความมีอยู่ มันจะเป็นภาวะบั่นทอนจิตใจของความเป็นมนุษย์ค่ะ เหมือนกับที่เราตั้งคำถามว่าเราคืออะไร เกิดมาทำไม ที่ของเราอยู่ตรงไหน ในขณะที่เคนเนี่ยเขาเริ่มเรียนรู้เรื่องปิตาธิปไตย เขาก็กลับไปแสดงความเป็นชายอย่างสุดโต่งนะคะ ในสภาวะที่เรียกว่าความเป็นชายแท้ มันคือการเล่าแบบสุดโต่งในมุมของผู้ชาย จนเกิดสภาวะความเป็นพิษในเพศชายค่ะ แต่การเล่าผ่านหนังในส่วนของบริบทบุคคลเนี่ยเขาได้ใส่เรื่องของเจตจำนงเสรีมา ให้มองเห็นถึงความเป็นตรงกลางไง บาร์บี้เนี่ยที่เริ่มลุกขึ้นสู้ในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ ในขณะที่เคนเนี่ยก็อ่อนลงในสิ่งที่ทำ และก็อยู่ในสิ่งที่ควรทำนั่นเอง แล้วก็มีการสอดแทรกเรื่องของทุนนิยมด้วยนะ ที่ว่าด้วยการเดินหากำไรในปัจจุบันเช่นการแฝงการขาย ด้วยการนำเสนออะไรก็ได้โดยไม่สนใจตรงกลางของบริบทสังคมและความเป็นมนุษย์ ขอให้มันขายได้ ขอให้ได้กำไร ก็คือพอแล้ว มันคือระบอบสังคมที่อยู่ใต้ทุนนิยมนั่นเองค่ะ
Only have one ending.
Get that Barbie!
Ideas live forever.
มุมสะท้อนในความเป็นผู้หญิง เมื่อบาร์บี้นะคะ เขาได้กลับจากความเป็นจริงเนี่ย เธอก็เติบโตแล้วก็เริ่มค้นหาต่างๆ เหมือนผู้หญิงที่เริ่มบรรลุนิติภาวะอะแล้วก็เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยต้องการอะไร เริ่มมีความท้อแท้ มีร้องไห้ มีเข้มแข็ง แล้วก็ต้องการกำลังใจ มันคือสภาวะของผู้หญิงทุกคนที่มีความฝัน แล้วก็ต้องเผชิญกับทุกสภาวะอารมณ์ในแต่ละวันที่เข้ามานั่นเอง ถ้าถามกลับว่าหนังบาร์บี้เนี่ยเป็นหนัง woke ไหม คำตอบคือ woke นะคะ แต่ในความ woke เนี่ยมันคือองค์ประกอบของความเป็นมนุษย์ ความเป็นสังคมในอุดมคติ ไม่ได้เป็น Barbie World หรือเป็น Kendom มันคือโลกที่ชายและหญิงเนี่ยมีค่าเท่าเทียมกัน และเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน ไม่มีใครมีค่าแค่เป็นไม้ประดับของอีกฝ่ายนั่นเอง ในอดีตนะคะบาร์บี้เนี่ยก็เป็นเพียงของเล่นแทนความสวยงาม ในช่วงเวลาต่อมาเนี่ยบาร์บี้ก็คือจินตนาการเท่าที่เด็กผู้หญิงเนี่ยอยากจะคิดอยากจะเป็น แล้วก็กลายเป็นของเล่นเชยๆชิ้นหนึ่งในการเล่นกับบทบาทสมมุติ จนปีนี้นะคะ 2023 เนี่ยกับหนังเรื่องนี้บาร์บี้เนี่ยก็คือตัวแทนของผู้หญิงที่มีเลือดมีเนื้อ แล้วก็มีความเป็นมนุษย์ กลายเป็นคนแรกที่ตะโกนออกมาว่าฉันเนี่ยแหละ ฉันเนี่ยคือผู้หญิง เพราะว่าสีชมพูนะคะ มันก็มีหลายเฉด และความแตกต่างเรื่องเพศเนี่ยจึงเท่ากัน เราทุกคนไม่ว่าจะหญิงหรือจะชายเนี่ยเราก็สามารถเลือกเป็นได้ในแบบที่เราเป็นค่ะ ผู้หญิงเนี่ยอาจจะเล่นฟุตบอลก็ได้ไง ในขณะผู้ชายเนี่ยอาจจะชอบงานเย็บปักถักร้อยก็ได้ บางครอบครัวเนี่ยผู้ชายก็สามารถทำงานบ้านได้ หรือว่าผู้หญิงก็ทำงานข้างนอกได้ เพราะว่าทุกกิจกรรมทุกการเรียนรู้นะคะ มันก็มีอยู่ในโลก มันไม่เคยกำหนดเพศนะ เราต่างหากนะคะ ที่เป็นคนที่จะเลือกกำหนดสิ่งต่างๆเหล่านั้นด้วยเพศเอง มันคือเจตจำนงเสรีนะคะ ที่เราเนี่ยเลือกที่จะเป็น แค่เห็นค่าของกันและกันก็เพียงพอแล้วค่ะ เกาลัดไม่อาจบอกได้นะคะ ว่าหนังเรื่องบาร์บี้เนี่ยเหมาะกับใครแล้วก็ไม่เหมาะกับใคร ไม่มีคำตอบไหนที่ถูกหรือผิดนะคะ มีแต่ชอบหรือไม่ชอบ แค่เราเนี่ยทำใจกลางๆก่อนดูแล้วนั่งดูดีๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย บางทีเนี่ยการที่เรานั่งดูหนังเรื่องนี้เนี่ยจะได้ของแถมเป็นคำตอบชีวิตดีๆก็ได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ